ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ลุงมีโชคได้เปลี่ยนข้อหา การที่อัยการส่งสำนวนคืนให้พนักงานสอบสวนเพื่อปรับแต่งสำนวนให้แน่นขึ้น หมายความว่าสำนวนนี้ซึ่งปรับแต่งแก้ไขหลายครั้งมาปีกว่ายังใช้ไม่ได้ ได้ข่าวว่าตำรวจจะเปลี่ยนข้อหาให้แรงขึ้นเป็นเจตนาฆ่า สำนวนเดิมยังไม่ผ่าน ยิ่งมาตั้งข้อหาให้ลุงหนักขึ้น ทำให้พนักงานสอบสวนลำบากใจมากขึ้น จะเขียนอย่างไร ว่าลุงเจตนา ทำให้เด็กตาย ด้วยวิธีใด สำนวนย่อมอ่อนกว่าเดิมอีก สำนวนเก่า คณะอัยการไม่ยื่นฟ้อง สำนวนใหม่ยิ่งอ่อน ยื่นฟ้องไม่ได้ เมื่อตำรวจส่งฟ้อง ลุงอีกครั้ง คณะอัยการท่านไม่ยื่นฟ้องศาล ความผิดจึงตกอยู่กับพนักงานสอบสวนยกชุด ซึ่ง คงถูกสอบสวนที่ใส่ร้ายลุง ตอนนี้ทั้งอัยการและศาลท่านทราบแล้วว่าคนทำเด็กมีใครบ้าง ซึ่งตำรวจก็รู้แต่ ทำเหมือนไม่รู้ เพราะ FC กับ YouTube ของลุงขุดคุย ออกมาให้ท่านทราบและได้เห็นชัดๆ คนร่วมกระทำผิดตัวจริง จึงหนาวใจกันทั่วหน้า แล้วอย่างนี้พนักงานสอบสวนจะกล้าส่งฟ้องลุงหรือเปล่า หรือ จะส่งสำนวนไม่ฟ้องลุงต่ออัยการเพื่อบรรเทาความผิด คิดให้ดีแล้วรีบส่งสำนวนเถอะ เพราะนานเกินไปแล้ว ทางออกอีกทางคือวันที่ 1 กันยายน หรือหลังจากนี้ไป รีบๆไปจับคนร้าย ตัวจริงมาซึ่ง ทุกๆคนก็รู้แล้วว่าคือใครบ้าง ซึ่งจะโดนข้อหา ย้อนกลับฆ่าคนตายโดยเจตนาเช่นเดียวกับที่ตั้งข้อหาให้ลุง และลุงจะได้หลุดประกัน หลุดคดีตลอดไป อ่านจบ FC เครียดอยู่ ยิ้มได้หรือยัง สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุด แม่น้องชมพู่ ไม่กังวล อัยการยังไม่ส่งฟ้องลุงพล มีคำสั่งให้แจ้งข้อหาเพิ่ม เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากจังหวัดมุกดาหาร อัยการจังหวัดมุกดาหาร ยังไม่มีการส่งฟ้องคดีฆาตกรรมน้องชมพู่ ที่มีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลเป็นผู้ต้องหา แม้ว่า วันที่ 26 สิงหาคม ครบกำหนดฝากขังผลัดที่ 7 และเป็นวันครบขังสุดท้าย 84 วัน เนื่องจากอัยการมีคำสั่งให้พนักงานสอบสวน แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บริเวณหน้าศาลจังหวัดมุกดาหาร มีสื่อมวลชนและยูทูบเบอร์มารอติดตามทำข่าว แต่ไม่ได้รับการยืนยันจากนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ทนายความของลุงพล หรือนายชัยพลวิภา ว่านายชัยพลไม่ได้เดินทาง มารายงานตัวที่จังหวัดมุกดาหาร แต่ได้เข้ารายงานตัวกับผู้ใหญ่บ้านกกตูม หมู่ 1 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร หลังจากเมื่อ 26 สิงหาคม ทีมพนักงานสอบสวนคดีน้องชมพู่ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร เรียกตัวนายชัยพลวิภามารับทราบข้อกล่าวหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา หลังก่อนหน้านี้ได้แจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่ง ก็คงต้องดูคำสั่งของอัยการอีกครั้ง ว่าการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มต้องกลับเข้าสู่กระบวนการสอบสวน ใหม่หรือไม่ ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับกรณีที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมว่า ตอนนี้รู้สึกยินดีมากที่ทางคณะทำงานเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ได้แจ้งข้อกล่าวหาดังกล่าวเพิ่มจากข้อกล่าวหาที่ผ่านมาเพราะถือว่าข้อกล่าวหาใหม่ และเป็นข้อกล่าวหาที่มีโทษสูงสุด ซึ่งส่วนตัวคิดว่าเป็นข้อกล่าวหาที่เหมาะสมแล้ว ส่วนกรณีที่อัยการจังหวัดมุกดาหารยังไม่มีการส่งฟ้องลุงพล ในคดีน้องชมพู่นั้น แม่น้องชมพู่บอกว่า ไม่รู้สึกกังวลใจเพราะคดียังต้อง ดำเนินต่อไป พร้อมเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ แม่น้องชมพู่อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุด ชีวิตแลกชีวิต พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาลุงพล ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แม่น้องชมพู่ ชี้ คู่ควรกับข้อหานี้ ครอบครัวได้รับความยุติธรรม อยากให้ชดใช้ด้วยชีวิต 27 สิงหาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดมุกดาหารรายงานว่า หลังจากเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 64 ทีมพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงอรวรรณ วงศ์ศรีชา ได้เรียกนายชัยพลวิภา หรือลุงพล มารับทราบข้อกล่าวหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา หลังก่อนหน้านี้ได้แจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็ก นั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยลุงพล ได้ให้การปฏิเสธ ข้อกล่าวหา และไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าความรู้สึกส่วนตัวคือครอบครัวเราได้รับความยุติธรรมมันดีขึ้นจาก3ข้อหาแรกนะ รู้สึกว่าคู่ควรกับข้อหานี้เพราะ ลูกเราเสียชีวิต การตายของน้องชมพู่คือการตายอย่างทรมาน แม้น้องจะไม่กลับมาแล้วแต่ก็อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุดคือชีวิตแลกชีวิต อยากให้ชดใช้ด้วยชีวิต แม่เชื่อว่าจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้น ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ หมายจับลวง ข่าวหมายจับ ไอ้หนุ่มรถไถ เมื่อหลายวันก่อน มีคนสอบถามมาทางทนาย จำนวนไม่น้อยว่าเกิดอะไรขึ้น ทนายขออธิบายให้หายสงสัย ว่ามีหรือไม่มีหมายจับ สรุปง่ายๆหมายจับมีแต่เป็นหมายลวงเพราะฝ่ายหนึ่ง จะมาคว้า หนุ่มรถไถอีกฝ่ายหนึ่งกลัวหนุ่มรถไถหลุด เลยมาชิงตัว ไปค้นหากบ โดยอ้าง ให้อีกฝ่ายว่าตนมีหมายจับ อีกฝ่ายหนึ่งเกรงใจ และไม่มีการตรวจสอบให้ชัดเจน จึงหลงเชื่อว่ามีหมาย ดังนั้นจึงทำให้ YouTube ที่ได้รับข้อมูล หลงทาง อีกกลุ่มว่ามีหมายอีกกลุ่มว่าไม่มีหมาย สรุปอ้างว่ามีหมายแต่ไม่มีหมาย ไม่มีใครผิดใครถูก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ตบมือให้ดังๆไปทั่วโลก เลยคำพูดของคุณชัดเจนมาก เล่นกันจนเละ ไม่มีความละอายแก่ใจกันเลยวงเล็บ น่าอายปลาส้ม ถัดมานะครับบอกว่า ติดตามข่าวนี้มาตลอดและดูตามเหตุและผล ตามความน่าจะเป็นจริงที่สุด แต่ก็มีข้อสงสัยต่อเจ้าหน้าที่รัฐ มากมายในการทำงาน หดหู่ใจที่ต้องมาเห็นความเสื่อมของเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะเพียงผลประโยชน์มหาศาลที่ทำกันเป็นขบวนการ จากคนล่างๆไปจนคนที่สูงที่สุด น่าละอายใจที่ประเทศไทยเรามีคนนับถือศาสนาพุทธมี 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่กลับทำในสิ่งตรงข้ามได้อย่างน่ารังเกียจ ไม่มีคำว่าเกรงกลัวต่อสายตาประชาชน เทาบวกดำ กับได้ดีในยุคสมัยนี้ คำว่าบาปกรรม มองข้ามหมด ผู้ถือกฎหมาย ใช้อำนาจตามใจตนเอง ช่วยเหลือพวกเดียวกัน ทนายอยู่วงการ เกี่ยวกับกฎหมาย เกี่ยวกับเรื่องคดีต่างๆ น่าจะรู้และเห็นอะไรมาเยอะ แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นยุค 4 5G